สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงโชติมาสอนศิริวงศ์ ประธาน Service Plan โรค NCD ปัจจุบันเราพบว่าโรค NCD มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น และโรคที่เราพูดถึงคือโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง 70% โรค NCD เกิดจากพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่สมดุล 20% เกิดจากพันธุกรรม และ 10% เกิดจากมลพิษและสิ่งแวดล้อม การปรับพฤติกรรมสุขภาพด้วย 6 เสาหลักเวชศาสตร์วิถีชีวิต เป็นกระบวนการหนึ่งที่ทำให้สุขภาพชีวิตกลับมาสู่สมดุล และสามารถลดความเจ็บป่วยของโรคได้ 6 เสาหลักเวชศาสตร์วิถีชีวิตประกอบด้วย การกินดี นอนดี กิจกรรมเคลื่อนไหวทางกายที่ดี การจัดการความเครียด การมีสังคมที่ดี และการลดละเลิกสิ่งมลพิษ การกินดีคือการกินอาหารที่ไม่แปรรูปทำมาจากธรรมชาติ ลดน้ำตาลเชิงเดี่ยว และเพิ่มใยอาหาร ลดไขมันจากการทอด การนอนดี เรานอนให้ได้เฉลี่ยอย่างน้อยวันละ 7 ชั่วโมง และเป็นการนอนที่มีคุณภาพ นอนหลับให้ลึก และตื่นมาด้วยความสดใสกระปรี้กระเปร่า กิจกรรมทางกายที่ดี คือการทำการเคลื่อนไหวร่างกายไม่เนือยนิ่ง ร่างกายจะต้องมีการเคลื่อนไหวอย่างน้อย 60 นาทีต่อวัน เช่น การทำงานบ้านและการทำสวน หรือการเดินอย่างน้อย 8,000 ก้าวต่อวัน ก็ช่วยให้สุขภาพหัวใจแข็งแรงมากขึ้น การมีสังคมที่ดี คือการพบปะพูดคุยกับเพื่อน เพื่อลดความเครียด และเพิ่มสารเอนโดรฟินทำให้สมองมีความสดชื่นและสดใส การจัดการความเครียด อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน เนื่องจากปัจจุบันเรามีความเครียดเพิ่มขึ้น อาจจะใช้วิธีการนั่งสมาธิ การอยู่กับตัวเอง หรือการหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ อย่างน้อย 5 นาทีต่อวัน การลดละเลิกสารมลพิษ เช่น บุหรี่และเหล้า ทุกๆ ครั้งที่เรามีการเสพสารมลพิษดังกล่าว ก็จะเกิดพิษและโทษต่อร่างกาย สิ่งที่พูดมาดังกล่าวข้างต้น อยากให้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้เป็นกิจวัตรประจำวัน เพื่อให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีขึ้น Diabetes and Well-being in the Workplace ขอบคุณค่ะ